สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พตของลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ FC ค่ะลุงพลก็ไปนะคะ ไปออกรายการนะคะ ไปออกรายการนะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลุงพลไปออกรายการ FC ทุกคนนะคะ ช่วยกันไปคอมเมนต์ใต้ล่างในสิ่งดีๆของลุงพลนะคะ แล้วก็ไปกดให้กำลังใจกดไลค์กดเลิฟนะคะ ให้กำลังใจช่อง 8 ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็เหมือนเราเป็นตัวแทนของลุงพลนะคะ ไปให้กำลังใจลุงพลแล้วก็ช่อง 8 ด้วย ที่ให้ลุงพลไปออกรายการนะคะ เราก็ไปช่วยกันเนาะไปช่วยกันทุกคนนะคะ แต่วันนี้นะนางฟ้าก็จะมาพูดถึงอียานนะคะ โอ้ยอียานดิ้นใหญ่เลยนะคะ FC ค่ะ มันบอกว่าขอให้ลุงพลเนี่ยเกิดอุบัติเหตุในเวลาขับรถ อะไรอย่างเงี้ย ดูสิคะ มันมาสาปแช่งลุงพลนะ คือไม่รู้มันเป็นอะไรนะยานมึงเป็นอะไรวะ กูถามมึงหน่อยสินะ มึงจะไปสาปแช่งเขาทำไมเขาไปออกรายการ เขายังไม่ไปออกรายการเลยเมื่อวานเนี่ยมึงไปนั่งแช่งเขาแล้วเนี่ย มึงเป็นอะไร เป็นอะไรมากหรือเปล่า ไปกินยามั่งนะมึงอะนะ สติมันเปลี่ยนไปแล้วเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่าความคิดหรือว่าสมองกลับ ถามหน่อยสินะ ไปกินยาบ้างเธอถึงว่าสิ FC สงสัยกลัวว่าลุงพลจะไปพูดถึงพ่อพระเอกของอียานน่ะทนายเทน่ะ จะไปพูดถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องบริจาคกลัวเหรอ มึงกลัวด้วยเหรอยานฮะ แสดงว่ามึงกลัวแน่เลย ถ้ามึงไม่กลัวเนี่ย มึงไม่ออกมาสาปแช่งลุงพลหรอก เขายังไม่ไปรู้เลยว่าลุงพลจะพูดเรื่องอะไร มึงตีตนไปก่อนไข้แล้วเนี่ย นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ FC เขาเรียกว่าอียานร้อนตัวนะคะ อียาน มึงทำอะไรผิดหรือเปล่า กูถามมึงหน่อย มึงทำอะไรผิดหรือเปล่า มึงอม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 แล้วดูดหรือเปล่า กูถามหน่อย ฮะอมเงินกันหรือเปล่าเนี่ย ถามหน่อยสิ เงินที่เขาบริจาคไปน่ะ นะ ถึงว่าสิร้อนมานั่งสาปแช่งลุงพลใหญ่เลย ขอให้รถคว่ำตายอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มึงเนาะ โอ้พวกมึงนี่เหี้ยจริงๆเนาะทำอะไรก็ไม่ผิดเนาะ แต่ชัยพลทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ FC รับไม่ได้นะคะอียานนะคะ นะ ตื่นเช้ามานี่หูไก่ยังไม่ขันเลยนะคะ มันออกมาพูดแล้วนะคะ ออกมาด่าออกมาสาปแช่งแล้วนะคะ ไม่รู้ไปอิจฉาอะไรลุงพล โอ้โหมึงนี่เป็นไอ้อะไรนะไอ้ตัวเกาะเลยนะตัวหลืบอะนะ FC ตัวหลืบเลยนะคะ ลุงพลขยับตูดก็ไม่ได้ ขยับก้นก็ไม่ได้ แม่งรู้ทุกดากนะคะ รู้ทุกจุด รู้ทุกมุมมองของลุงพล โอ้โห ตอนนี้ก็ดิ้นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าลุงพลจะไปออกรายการแล้วเช้านี่สงสัยจะตื่นมาแบบไม่แปรงฟันแล้วนะ ฟันนะแปรงมากมึงอย่าเหมือนไอ้หน้ากระหร่อยหมอยให้มากนะ ทำหน้าตายุ่งเหยิงมานั่งโอ้โหกลัวจะไม่ได้พูด ออกมาอุ้ยกูขอให้มึงเป็นอย่างนั้นกูขอให้มึงเป็นอย่างนี้ โอ้โหไปสาปแช่งลุงพลเขา มึงไปแค้นอะไรเขานักหนาวะยานเขาไม่ได้ไปเหยียบหัวมึงสักหน่อยกูถามหน่อยสิ เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ฮะ กลัวจริงๆเลยกลัวลุงพลเนี่ยโอ้โห เขาจะดังแล้วไงยานลุงพลจะดังมากกว่านี้แล้วไงอิจฉาเหรอ ยานอิจฉาเหรอจ๊ะไม่ไปอิจฉาลุงพลเขาหรอกมึงไม่ต้องไปสาปแช่งเขาหรอกระวังนะสิ่งที่มึงสาปแช่งเขาไปอ่ะมันก็จะเข้าตัวของมึงเอง นะ คนเราอ่ะทำสิ่งดีอ่ะสิ่งดีก็จะเข้าหาตัวเองแต่ทำสิ่งชั่วๆนะความชั่วก็จะมาหาตัวเองเข้าใจหรือเปล่านะไม่ใช่วันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมานั่งด่านั่งสาปแช่งลุงพล ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็มานั่งสาปแช่งเขาระวัง สิ่งที่มึงสาปแช่งนะมันจะเข้าไปหามึงไอ้ยานเอ้ย สงบสติบ้าง นะ ไปกินยาไปรักษาหน้าตัวเองนี่กูจะบอกให้กูจะแนะนำนะถ้ามึงอยากสวยนะมึงไปสั่ง TP Skin เซรั่มโอ้โหเหมาะกับมึงมากเลยอ่ะใช้บ้างนะเซรั่มอ่ะใช้บ้างนะครีมอ่ะ TP Skin นะน่าจะได้ดูเป็นคนหน่อยนะ จริงๆแล้วไม่ได้บูลลี่อะไรนะ ไม่ใช่บูลลี่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ตั้งใจจะด่ามึงกันหรอกแต่มึงอะออกมาร้อนรนเองกูช่วยไม่ได้ นะออกมาว่าเขาออกมาเสียดสีเขาโอ้ยเห็นเขาไปออกรายการโอ้โหดิ้นใหญ่เลย FC เอ้ย นะไม่เคยพบเคยเห็นนะคะอียานมันดิ้นขนาดนี้ นะคะงงมาก แม่ดิ้นไม่ เท่าไหร่นะคะ FC ค่ะไปสาบแช่งเขาไหม ไปสาบแช่งลุงพลนะให้รถคว่ำให้นู่นมีอันเป็นไปจังจังสี่โอ้ยเนาะฟันก็บอกแปลง ออกมานี่ตื่นก่อนไก่อีกนะคะ FC มันตื่นก่อนไก่อีก โอ้เหลือเกินจริงๆเนี่ย เฮ้ย ไปพักสมองมั่งนะยานนะ ไปกินยาแล้วไปนอนพักมึงไม่ต้องเอาเรื่องของลุงพลไปใส่สมองเยอะเกินไปหรอก นะ ใส่สมองเยอะเกินไปแล้วทำให้มึงจิตป่วย ได้ยินบ่หูอ่ะยาน นะ ระวังนะวันนี้มึงไปนั่งจ้องนะสงสัยจะจ้องทั้งวันนะ FC <laughs> จ้องทั้งวันนะวันนี้มึงไปจ้องดีๆเด้อยานเด้อนะไปจ้องนะโอ้โหเหลือเกินจริงๆนะ FC